ตัง
คิดตังเหรอ น้ำเป็นอะไรอะคะตอนเนี้ย
อืม เอาวันนี้ อันนี้ของ
น้ำทำอะไรอยู่อะคะ น้ำทำอะไรอยู่คะ
น้ำคิดตังอยู่ค่ะ
น้ำเป็นอะไรอะคะ
น้ำเป็นแคชเชียร์ค่ะ
อ๋อ น้ำเป็นแคชเชียร์คิดตังค์ใช่ไหมคะ อืม คิดหมดยังเนี่ย โอ้จะหมดละ ทั้งหมดกี่บาทคะ
แล้วค่ะ
ทั้งหมดกี่บาทคะ
เก้าบาท
โอ้โหหมดนี่ห้าบาท ทำไมมันถูกจังเลยอะ ไปไหนแล้ววะ แคชเชียร์ แคชเชียร์ไปไหน แคชเชียร์จะไปไหน แคชเชียร์ แคชเชียร์จะไปไหน
จะไปแคชเชียร์
จะเป็น
จะจะไปหาแคชเชียร์ที่ตัวเอง
ที่ตัวเอง อืม ไปเถอะบ๊ายบาย
บาย